นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจราชการที่โคราชพร้อมพบปะกับประชาชน นอกจากนี้ทางนายกรัฐมนตรีเตรียมติดตามโครงการระบบผลิตน้ำประปาขนาดใหญ่ ก่อนเตรียมเป็นประธานการประชุมครม.สัญจรในวันพรุ่งนี้ค่ะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีสวมเสื้อลายแมวสีเหลืองแขนสั้นลำลองลายโคราชโมโนแกรมลงพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาก่อนประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดนครราชสีมาในวันพรุ่งนี้โดยจุดแรกเดินทางมาที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานศูนย์การศึกษาหนองระเวียงจังหวัดนครราชสีมาเพื่อเปิดการอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการดิจิทัลโคราช The Future Start Now โคราชมหานครดิจิทัลแห่งอนาคตพร้อมเยี่ยมชมนิทรรศการและพบปะประชาชนทันทีที่มาถึงมีคนเสื้อแดงโคราชมาชูป้ายให้การต้อนรับนายกรัฐมนตรีเพราะมีประชาชนมาผูกผ้าขาวม้าต้อนรับอย่างอบอุ่นและยังมอบของพื้นบ้านให้กับนายกรัฐมนตรีเป็นของที่ระลึกในโอกาสเยือนโคราชด้วยขณะเดียวกันเมื่อนายกรัฐมนตรีเข้ามายังหอประชุมนักเรียนนักศึกษาที่นั่งรอร่วมงานต่างลุกตะโกนเรียกนายกรัฐมนตรีด้วยความตื่นเต้นมีบางคนลุกไปขอถ่ายรูปซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้เข้าไปถ่ายรูปอย่างเป็นกันเองจากนั้นนายกรัฐมนตรีกล่าวเปิดการอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการดิจิทัลโคราช The Future Start Now โคราชมหานครดิจิทัลแห่งอนาคตว่ารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานเปิดงานที่จัดโดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและหน่วยงานพันธมิตรที่ร่วมกันขับเคลื่อนโครงการซึ่งทุกท่านทราบดีเรากำลังเข้าสู่สังคมดิจิทัลผู้คนในสังคมได้สัมผัสการทำงานทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์อำนวยความสะดวกให้กับทุกคนซึ่งเป็นเทคโนโลยีดิจิทัลที่ปรากฏเป็นรูปธรรมและเป็นนวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงรูปแบบการดำรงชีวิตของพวกเราในการดำรงชีวิตแบบปัจจุบันหน่วยงานภาครัฐภาคธุรกิจต้องปรับตัวเปลี่ยนแปลงการทำงานเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงานดังนั้นรัฐบาลจึงให้ความสำคัญกับการใช้เทคโนโลยีร่วมกับการบริหารในรูปแบบการกระจายอำนาจเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้เป็นรัฐบาลดิจิทัลและทำให้ประชาชนได้รับการบริหารจากรัฐสะดวกมากยิ่งขึ้นนายเศรษฐากล่าวว่าภายใต้การบริหารงานของรัฐบาลเราจะยกระดับประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางเมืองอุตสาหกรรมระดับโลกและเป็นศูนย์กลางดิจิทัลรัฐบาลจะให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพของประชาชนและบุคลากรทางภาครัฐให้มีทักษะและปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยีดิจิทัลที่เปลี่ยนแปลงเสมอทั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้ตรวจติดตามโครงการระบบผลิตน้ำประปาขนาดใหญ่อำเภอโนนสูงตำบลขามเฒ่าจังหวัดนครราชสีมาและช่วงเย็นวันนี้นายกรัฐมนตรีติดตามโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์และอาคารประดิษฐานพระนอนเมืองเสมาโบราณสถานเมืองเสมาณวัดธรรมจักรเสมารามหรือวัดพระนอนคลองขวางตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา